เวลาที่ทุกคนต้องเดินทางคนเดียว ทุกคนนึกถึงทริปไปที่ไหนกันคะ ส่วนเราเรานึกถึงทริปสมัยเด็กที่คุณพ่อเคยพาเราไปส่องสัตว์ในซาฟารีที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
มาที่นิดนึงแป๊บนึงแล้วก็
วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนขับรถไปเที่ยวคนเดียวด้วยกัน
เหลืออีกประมาณชั่วโมงนึงก็จะถึงแล้ว กับ
Volvo EX30 Cross Country พร้อมกับพาทุกคนไปกินข้าวไข่เจียวในตำนานที่ผาตรอมใจที่หลายๆคนยังไม่ค่อยรู้จัก ตั้งแคมป์คนเดียวแบบ no plan ที่ลานกลางเต็นท์ลำตะคองไปค่ะไปเติมป่ากันกับช่อง
เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปติดต่อห้องพักกันนะคะ
Emily Jay นะ
วันนี้นะคะเราก็กำลังจะขับรถไปที่เขาใหญ่กันนะทุกคนโดยที่วันนี้เราได้สปอนเซอร์พิเศษมาอีกแล้วนะคะ เป็นตัว Volvo EX30 นะคะ ที่เราจะขับไปเที่ยวที่เขาใหญ่วันนี้นะ ซึ่งตัวที่เราได้มาวันนี้ก็จะเป็นตัว Cross Country นะคะ Cross Country ก็คือเขายกสูงกว่าตัวธรรมดาทั่วไปนะคะ แล้วก็เขาจะมีความแบบสามารถลุยแอบสมบุกสมบันโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะเราแบบเราก็ไม่รู้ว่าเส้นทางที่เราจะไปวันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ บางทีมันก็น้ำท่วมนั่นนี่นู่น ซึ่งการที่เราได้ตัว EX30 ตัว Cross Country ตัวนี้มานะ เราก็ว่ามันแบบมันเหมาะเจาะกับช่วงที่เราแบบอยากไปเที่ยวเขาใหญ่ด้วยพอดีเลยเนาะก็นี่ก็จะเป็นคลิปที่พาไปเที่ยวแล้วก็เป็นรีวิวการใช้งานตัว EX30 ไปในตัวด้วยนะคะ ในเวอร์ชันของผู้ใช้จริงเนาะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังชาร์จแบตน้องอยู่นะนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราที่เราใช้รถไฟฟ้าเหมือนกันช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเทรนด์รถไฟฟ้ามันมาแรงเนาะทุกคนก็ดาวน์โหลดแอปมาแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเขาบอกว่ามันต้องสแกนหน้าเครื่องปะ
ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะ เราก็ได้ทำการวางแผน route ของการเดินทางของเราแล้วเนาะ โดยที่ตัว Volvo EX30 Cross Country คันนี้นะคะ ต่อรอบเนี่ย การชาร์จครั้งนึงเนี่ยสามารถวิ่งได้สูงสุดถึง 490 กิโลเมตรเลยนะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะ เรามีไฟฟ้าทั้งหมดที่สามารถวิ่งได้ 295 กิโลเมตรนะคะ จากการที่เราชาร์จเมื่อกี้เนาะ ซึ่งค่าไฟที่เราหมดไปทั้งหมดก็ประมาณ 83 บาทนะคะ แล้วก็ได้กิโลเมตรเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ100กว่านะ ทีนี้เราก็จะ ตั้ง map ไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันค่ะ ใน map นะคะ มันก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 16 นาทีนะคะ แล้วก็โอเค เดี๋ยว เราจะต้อง ไปทางด่วนนะคะ โอเค เราก็ไปออกแถวปทุมธานีนะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราแบบ ขับรถ โซโล่คนเดียวนะคะ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ในการขับรถโซโล่คนเดียวแล้วก็ไปตั้งแคมป์คนเดียวนะ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบสนุกแล้วก็ได้ชาร์จพลังอีกทีนึงเหมือนกัน แล้วก็โอเค ไปด้วยกันไป journey ด้วยกันกับผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่พูดไม่รู้เรื่องคนนี้นะคะ Let's go แล้วก็พวกรถรุ่นใหม่สมัยนี้นะคะ ทุกอย่างก็จะแบบอยู่ตรงก้านหมดเลย เราชอบดีไซน์มาก แล้วแบบ ดีไซน์ของเขารู้สึกว่ามันจะรีไซเคิลด้วยนะ พวกวัสดุภายในอะพวกเสียงการแจ้งเตือนต่างๆ ก็คือแบบ เขาทำมา smooth คือมันจะไม่แบบเสียงแบบดังป้องป้องป้องอะไรอย่างเงี้ยแบบทำให้เราตกใจนะคะ ซึ่งเราแบบเราชอบเรารู้สึกว่ามันเป็นการแจ้งเตือนที่แบบสุภาพดีนะ เราชอบรถยุโรปตรงนี้แหละ เพราะว่าแบบ กินขนมแล้วแบบขนมติดอยู่ในปาก <laughs> คือแบบพวกเสียงการแจ้งเตือนอะไรมันดูสุภาพดีมันไม่ทำให้เราแบบตกใจนะ คือแบบมันจะมีรถบางยี่ห้อทุกคนที่แบบเสียงเตือนแบบไต้ไต้ไต้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งเราอ่ะไม่ค่อยชอบรถประมาณนั้นนะ เรารู้สึกว่ามันไม่สุภาพ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ชาร์จแบตรถอยู่นะคะ เราจะใช้เวลาเรามีเวลาชาร์จถึงแค่5โมง20นาทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบขึ้นเขาใหญ่ก่อน6โมงนะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปทำตัว Night Safari นะคะ Anyway ก็คือแบบรถเราสวยมากอะทุกคน <laughs> คือชอบสุดๆ ถูกใจมาก คือตั้งแต่ที่ไปรีวิวอีกแบรนด์หนึ่งแล้วที่เราเพิ่งลงไปนะคะ ซึ่ง Volvo ก็ทำรถรุ่น EX30 คันนี้ออกมาได้แบบสวยแล้วก็เท่มากๆเลยทุกคน คือถ้าไปดู ad ของฝรั่งนะคะ ตอนที่เขาวิ่งผ่านหิมะนี่แบบโหสุดๆ <laughs> ก็ภายนอกนะคะ ตัวนี้คือเขาจะมีคีย์การ์ดมาให้ด้วย คือเราสามารถแบบแค่ tap ตรงเนี้ยก็คือดับรถได้เลย คือใส่เกียร์ P ใช่ป่ะ แล้วเราก็ลงมาจากรถ แล้วพอเราแบบจะเดินไปที่อื่นเราก็ tap การ์ดตึ๊ดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เดินไปรถเขาก็จะดับของเขาเองนะคะ นี่มาดูด้านหลังกันบ้าง ซึ่งคันนี้ก็จะเป็นรถที่แบบว่าไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ เหมาะกับแบบ หนุ่มๆสาวๆที่แบบกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ ซึ่งถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ฝ้ายคิดว่าด้านหลังก็ยังนั่งแบบอาจจะเหมาะสำหรับคนแบบไซส์ตัวเล็กๆนะคะ เบาะด้านหลังก็ค่อนข้างจะชันอยู่เหมือนกันนะ เราก็ไม่มีที่ปรับนะคะแต่ก็โอเคนะไว้แบบขับไปกับเพื่อนๆ หรือว่าเป็นสาวโสดคนเดียวไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง Volvo ก็เป็นหนึ่งในรถนะคะ ที่ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยมาก คือปกติอะเราจะเป็นคนขับรถแบบเลเวลธรรมดามากๆเลย ซึ่งก็กลัวนะ แอบกลัวในการแบบขับรถออกมาต่างจังหวัด แต่ว่าด้วยความที่เราขับ Volvo คันนี้มานะ ก็รู้สึกแบบปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอร์แบ็กในเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบเราไว้ใจตัว Volvo นะหลังจากที่เราขับรถตระเวนชายแดนนะคะ ประมาณแบบ 3-4 ปั๊มนะทุกคนเราเพิ่งแบบได้กดตังค์ปั๊มสุดท้ายนะ เพราะว่าแบบเหมือนมันมีปั๊มหนึ่งใช่ปะที่เราแบบเข้าไปอ่ะเรามันมีเครื่องกสิกรเว้ยแต่ว่าเครื่องอ่ะ <laughs> มันแบบไม่ทำงานอ่ะทุกคนมันทำให้เราแบบต้องแวะมาหาปั๊มอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ คิดว่าจะถึงหน้าด่านประมาณ5 โมงเย็นคือ ไม่แน่ใจเลยอะว่า5 โมงเย็นเขาแบบจะให้คนขึ้นไปบนเขาใหญ่ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตามที่เปิดดูใน Google น่ะเขาบอกว่าให้ถึงหน้าด่านประมาณ4 โมงครึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไป night safari อ่ะเขาบอกว่าให้ถึงก่อน6 โมง ซึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าคือเราต้องไปถึงหน้าด่านตามเวลาทำการของราชการก็คือ 4 โมงครึ่งหรือว่าเราจะต้องไปถึงศูนย์ตรงที่ก่อนที่เราจะไป night safari ประมาณแบบ6 โมงตามที่แบบเมื่อเช้าที่เราโทรไปนะคะ ก็ we'll see ว่าคืนนี้เราจะได้ไปทำ night safari แล้วก็ camping ไหมนะ ซึ่งว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำ night safari หรือว่า camping อ่ะก็ยังไม่มี plan เลยว่าเราจะทำอะไรทริปนี้คือแบบ no plan สุดๆเลยอะทุกคน สวัสดีค่ะ
กี่คนนะครับ
คนเดียวค่ะ
ข้ามฝั่งใช่ไหม
หนูมา night safari หนูต้องไปตรงไหนคะ
Night Safari แล้วมันต้องลงฝั่งปากช่องเลยนะ ย้อนกลับมาฝั่งนี้ไม่ได้นะ
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหนูต้องค้างคืนข้างบน
ถ้าไม่ค้างน้องก็ต้องลงฝั่งปากช่อง แต่ฝั่งเนี้ยหลัง6 โมงแล้วเขาไม่ให้ลงมาเพราะมันอันตราย
อ๋อ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคนะ ครับ
แล้วหนู
น้องได้จองไหมอ่ะ น้องมาคนเดียวเหรอ
โทรมาเขาบอกว่ามาก่อน6 โมงได้เลยค่ะ แล้วก็มาลงทะเบียน
อ๋อโอเค ต้องไปติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมจ๊ะ
ครับ30 โลอ่ะ
30 โล โอเค ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ตรงไปเลยทางลงปากช่อง ถ้าเห็นอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำจะอยู่ฝั่งเนี้ย แล้วเราลงไปอีกหน่อยประมาณ500 เมตรก็เจอแล้วมัน อยู่ฝั่งขวาถ้าเราลงอย่างนี้สังเกตอ่างเก็บน้ำเลย
มันจะมีป้าย อ๋อ โอเคได้ค่ะ
มันจะเขียนแบบศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลยมีป้าย
โอเค ได้จ้ะ
ถ้าเห็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆแสดงว่าเราไปถูกทางแล้ว
โอเค
เลยลงไปประมาณ500 เมตรก็ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วครับ
ตรงอย่างเดียวนะคะ
ครับ ตรงนั้นเลยมีถนนเส้นเดียว
โอเคจ้า
ครับ
ไป เอาละทุกคน อย่าหาทำนะคะ มือตื้อๆเลยอะ เจอเม่นด้วยทุกคน และเราก็มาถึงแล้วนะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ดูสิว่าเราจะยังเช็คอินสำหรับ Night Safari ทันไหมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนนะ คิดว่าน่าจะต้องติดต่อห้องข้างในตรงนั้นนะคะ เงียบเงียบเงียบ <laughs> Finally ทุกคนใครจะไปคิดว่าแบบฉันจะขับรถมาเที่ยวเขาใหญ่คนเดียวได้ Oh my god โอเค ไหนอะจอดตรงไหนดี เงียบเงียบเงียบขอใกล้ๆแล้วกันเนาะ มีป้ายระวังลิงด้วยนะคะ มีลิงด้วยเหรอ จอดตรงไหนดี โอเค ตรงนี้ละกัน คือเราเห็นมีคนนั่งรออยู่นะคะ น่าจะเป็นแบบพี่ๆที่ร่วมทริปกันไปกับเรา เดี๋ยวเราต้องรีบแหละ คือทุกคนแบบพร้อมขึ้นรถมาก แล้วคือตอนนี้เหลือเวลาอีก 15 นาที สำหรับรอบทุ่มนึงนะคะ เราก็มาทันเวลาเฉียดฉิวพอดีนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วทุกคน คือพอดีโชคดีได้น้องกุ๊กนะคะ ที่เขามาส่องสัตว์เหมือนกันนะ คือตอนแรกอะทริปแรกเขาออกไปแล้วใช่ปะ คือเขาก็จะมีค่าบริการต่อเที่ยวเที่ยวละ600บาทนะคะ ซึ่งใครมาคนเดียวก็สามารถเหมาเที่ยวคนเดียว ไปส่องสัตว์คนเดียวได้ ราคาอยู่ที่600บาทนะคะ แต่ว่าเราโชคดีได้คนที่เขามาทีหลังเหมือนกันนะคะ ได้หารกันนะ ก็รถเราจะมีทั้งหมด4คนนะคะ แอบเขินเหมือนกันเนาะ <laughs> มาส่องสัตว์คนเดียว คันนู้นน่าจะเป็นรถเรานะคะ เบอร์ 92 โอ้ เราพี่รู้ได้ไงว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างอะ
คือเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาจะออกตรงไหน แต่ถ้าเราเจอเขาปุ๊บคือตาเขาจะสะท้อน
อ่า
ถ้าอย่างใกล้ๆหน่อยก็จะเห็นตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือสัตว์ป่าเขาก็เดินหากินทั่วไป เราไม่สามารถจะบอกได้ว่า จะเจอตรงนี้ตรงนี้แค่ บอกได้แค่ว่าสัตว์ประเภทนี้จะหากินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง
โอ้โหเคยเห็นแต่ในการ์ตูน <laughs> น่ารักจัง
กำลังเดินอยู่ถ่ายรูป อันนี้คือลักษณะการคลองขน ป้องกันโหแล้วมันสีเหมือนก้อนหินด้วย
เจอช้างด้วยนะคะทุกคน
หนูไม่รู้เลยว่ากี่ตัวเนี่ย
พ่อเปิดไฟพ่อ
ถ้าเปิดไฟก็ที่
กำลังหากินดุก
ดูไม่ออกเลยว่ากี่ตัวคือช่วยหนูส่องก็ได้ค่ะ แต่ว่าห้ามส่องตลอดทาง ประมาณสา
ๆโอ้
มสิบน่าจะหลายตัวค่ะช้างโขลง
โอ้โชคดีจังเลย
ดีนะที่ไม่ค่อย
และแล้วทริปของการส่องสัตว์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเมื่อกี้หนาวมากทุกคน ข้างบนคือ 22 องศานะคะ คือ ด้วยความที่เรารีบใช่ปะแล้วเราก็เลยแบบไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปติดต่อห้องพักกันนะคะ ว่าดูว่าคืนนี้เราจะได้พักแบบไหนนะ คือตอนนี้คิดอยู่2 option ก็คือจะนอนแบบกางเต็นท์หรือว่าจะนอนเป็นห้องพักดีแต่ คือแบตมันจะหมดอะแบตโทรศัพท์อะเราคือแบบเราอยากใช้โทรศัพท์ คิดว่าน่า จะเป็นห้องพักมั้งเดี๋ยวดูก่อนละกันว่าห้องพักมันเก่ามากไหมนะคะ ทุกคนคือตอนนี้นะคะ ห้องพักมัน พักเข้าพักไม่ได้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องไปต่อคือเราจะต้องไปที่ลานกลางเต็นท์ลำตะคองนะ เป็นที่เดียวที่เปิดอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราขับรถไปรู้สึกว่าในนี้มันจะ ประมาณ 8 กิโลนะคะ ขับรถประมาณ 15 นาทีก็ไป เดี๋ยวเราไปที่ลานกลางเต็นท์แล้วก็ติดต่อกางเต็นท์กันนะคะทุกคน วันนี้ก็คือได้นอนเต็นท์นะ <laughs> โอเค let's go ลานกลางเต็นท์ลำตะคองนะคะ ลานกลางเต็นท์ลำตะคอง เราว่าเราเปิดเพื่อความชัวร์ทุกคน ถึงแล้วนะคะ ลานกลางเต็นท์ สถานที่กางเต็นท์ลำตะคองนะคะ เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ก่อน ยังมีเต็นท์ไหมนะ เช่าอุปกรณ์กรอกแบบฟอร์มพร้อมแนบบัตรประชาชน โอเค เดี๋ยวเราไปเอาบัตรประชาชนกันก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ ไปเช่าเต็นท์มาแล้วเรียบร้อยนะ เราจะขี่รถไปที่ โซน C นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เจ้าหน้าที่พี่เขามาช่วยเรากางเต็นท์เพราะว่า เรากางเต็นท์ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูว่าโซน C มันไปยังไง เรา request แบบ ขอเขาแบบว่า เอาโซนที่ มีคนเยอะๆนะคะ เพราะว่ากลัวกุ๊กกูนะทุกคน <laughs> อุ้ยคนมากางเต็นท์เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูนะ เต็นท์แต่ละคนก็คือจึ้งมาก อลังการ แล้วคือในระหว่างที่เราแบบหาที่กางเต็นท์นะคะ ก็มีน้องกวาง อู้ ข้างห้องน้ำมีน้องกวางเป็นฝูงเลย กางเต็นท์ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ เรา จอดรถตรงนี้ได้ไหมนะ คือตอนนี้เต็นท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเรากำลังจะ เอาเครื่องนอนไปใส่ ในเต็นท์ของเรานะคะ ซึ่งเราก็เอาผ้าห่มคิตตี้ แล้วก็หมอนรองคอมาแล้วก็ หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาของไปไว้ในเต็นท์กันนะทุกคน อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของเรา ไม่มีไฟนะคะ ไฟที่เราเอามาแบบแบตมันจะหมด <laughs> อย่างนี้แล้วกันเนาะ เอ้ยชะอึ ก็เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราก็ นอนแคมป์กัน ของอุทยานนะ ก็เดี๋ยวเราจะ ล้างหน้าแล้วก็ เตรียมนอนแล้ววันนี้แบบ เหนื่อยมากเลยอะเพิ่งรู้ว่าแบบการขับรถ2 ชั่วโมงนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ เราขับรถกลับบ้านก็น่าจะประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกว่านะ โดยที่ เรามี plan ว่าตอนเช้าอยากจะ ไปกินร้านข้าวไข่เจียวร้านนั้นนะคะ แล้วก็ ดูสัตว์เล็กๆน้อยๆอีกสักนิดนึง หรือไม่ถ้าเกิดว่า ทางที่เราจะกลับมันไม่อ้อมนะคะ อยากไปร้านหนึ่งที่เป็นร้านแบบ ร้านกับข้าวออร์แกนิกชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวต้องไปหาดู อีกทีหนึ่ง เป็นบ้านแบบเป็นร้านที่เขาแบบเหมือนทำกันเองเป็น homemade homey น่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเราเคยไปนานมากแล้วเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะก็เราอยากไปอีกมากๆเลยเนาะ Anyways นะคะ คืนนี้ก็ ขอตัวไปนอนหลับฝันดีนะคะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ สะอึ <laughs> บ๊ายบาย good night.
Good morning นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะ ประมาณ6 โมง เดี๋ยวเราจะเก็บเต็นท์นะคะ แล้วก็เอาไปคืนเจ้าหน้าที่ แล้วเราก็จะไปผาตอมใจกันทุกคน เราจะไปกินข้าวไข่เจียวที่พี่ไนเนอร์เขาเคยแนะนำให้เราไปนะคะ ซึ่งเป็นข้าวไข่เจียวที่เขาบอกว่าวิวดีมาก แล้วแบบเป็นข้าวไข่เจียวแบบบ้านๆที่พี่ๆทหารที่นี่เขาทำกันนะคะ ก็ขับไปจากนี่อีกประมาณ 14 กิโลเมตร ครึ่งชั่วโมงนะทุกคน แล้วเราก็ตอนนี้เมื่อเช้าสตาร์ทรถดู ขอโทษค่ะ เมื่อเช้าสตาร์ทรถดูรถวิ่งได้อีกประมาณ 150 กิโลนะคะ ก็แปลว่าเราไปกับผาตอมใจ 14 กิโล นับเป็น 30 เราก็จะเหลือไฟฟ้าอีกประมาณ 100 กิโลในการแบบหาที่ชาร์จนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปผาตอมใจอ่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะต้องนั่งคำนวณ route ก่อนว่า จากผาตอมใจไปที่ station การชาร์จของเราประมาณกี่กิโลนะคะ เพื่อไม่ให้เราแบบว่าแบตหมดกลางทางเขาใหญ่นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเอาเครื่องนอนไปคืนพี่ทหารก่อน ตอนนี้นะคะเราก็ตั้ง map และเราจะไปที่ผาตอมใจกันทุกคนไปกินข้าวไข่เจียวนะคะ ก็จากนี้ไปก็จะประมาณ 24 นาที 14 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็จะไปหาที่ชาร์จแบตแล้วก็กินกาแฟกลับกรุงเทพกันนะคะทุกคน เมื่อคืนหลับไม่ค่อยสนิทเลยอะมันแบบว่าแปลกที่นะคะ แล้วก็เต็นท์มันก็ไม่ใช่เต็นท์เราด้วย รู้สึกแบบแปลกๆนิดนึง <laughs> ซึ่งพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็น่ารักนะคะ เมื่อคืนนี้คือเรามาถึงดึกใช่ป่ะ เราแบบเราก็ไม่รู้วิธีกางเต็นท์ที่แบบให้มันเสร็จไวๆสักเท่าไหร่แล้วคือมันมืดด้วยเนาะ แล้วพี่เขาก็เลยแบบว่าพี่ทหารเขาก็เลยแบบว่ามาช่วยเรากางเต็นท์นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยอุ๊ยทุกคนขับมาเรื่อยๆก็เจอกวางด้วยเราใกล้ชิดธรรมชาติมากอะ
พี่ลิง ตอนเช้านะคะที่เราได้มาขับรถก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ peaceful เหมือนกันนะ ก็จะมีบางคนที่เขาแบบเอาจักรยานมาด้วยนะคะ แกก็มาปั่นจักรยานนุ่ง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 ในตอนเช้านะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาใหญ่อากาศดีมากทุกคน ตอนนี้เราก็ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เราเปิดกระจกอยู่นะ มีความสุขมากจริงๆ อยากอยู่แบบนี้นานๆเนาะ เราก็มาถึง ร้านข้าวไข่เจียวแล้วนะคะ รอบๆก็คือ มีหมอกด้วยอะทุกคน เฮ้ยเราเห็นร้านแล้วน่ารักมาก เราแอบเห็นป้ายเขียนว่าจุดต่อคิวข้าวไข่เจียว <laughs> น่ารักอะ ตายละรับเฉพาะเงินสด และตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งห้อยขาแบบกินไข่เจียวอะทุกคน และนี่ก็คือข้าวไข่เจียวของเราเช้าวันนี้นะคะ น่ากินมากอะทุกคน แอบหนาวเหมือนกันนะคะข้างบนตรงนี้ ทุกคนคือมันเป็นแบบ destination ที่มาได้แบบ มาได้ง่ายๆนะสำหรับใครที่แบบว่าหาทริป อยู่กับธรรมชาติคนเดียวแบบขับรถมาแบบไม่ลำบากมากอะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถแบบเตรียมเต็นท์มานอนที่เขาใหญ่เองเลยก็ได้นะคะแล้วก็ตอนเช้าตื่นมามากินกาแฟมากินข้าวออมเล็ตนะคะแต่ว่าระหว่างทางที่ขึ้นมามันจะมีช้างนะทุกคนต้องแบบระมัดระวังหน่อยเวลาที่ขับรถนะคะซึ่งตอนที่ขับรถขึ้นมาน่ะตัว EX30 นะคะก็ทำได้ดีมากๆอัตราเร่งก็คือดีเลยไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวโค้งที่แบบหักศอกเนาะของเขาใหญ่อะไรเงี้ยพวงมาลัยเขาค่อนข้างเฉียบคมนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเร่งไม่ว่าจะเป็น เบรกนะเรารู้สึกว่าเรามั่นใจกับรถคันนี้มากๆเลยก็เป็นหนึ่งในรถที่ดีมากนะก็จะเป็นตัวเลือกของ choice อันนึงเหมือนกันถ้าเรามีงบอยู่ประมาณแบบไม่เกิน2 ล้านนะด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ด้วยความปลอดภัยนะคะระหว่างที่เราขับรถขึ้นมาใช่ปะเราก็มีแบบหาวนอนอะไรอย่างงี้ป่ะนะคะซึ่งระบบมันก็จะตึ๊ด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 ถามว่าแบบคุณง่วงหรือเปล่านั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นระบบใหม่ที่แบบ ไฮเทคดีเหมือนกันเนาะ anyway นะคะตอนนี้ก็คือบรรยากาศดีมาก หนาว
และแล้วเราก็ทานข้าวไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือเปลี่ยนที่จอดรถนิดหน่อยนะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะจบประมาณเท่านี้นะคะ กับทริปขับรถเที่ยวเขาใหญ่ที่ผู้หญิงคนเดียวก็มาได้นะคะ คือ plan ของเราง่ายๆมากเลยนะ ก็คือเราตั้งใจมาทานข้าวไข่เจียวที่ผาอาตอมใจนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะมาส่องสัตว์ในซาฟารีนะ คือบางทีอ่ะการมาเที่ยวแบบที่ไม่วาง plan เนี่ย เราแค่ลงมือทำวาง plan ทริป เล็กๆน้อยๆว่าเราอยากจะไปจุดไหน แล้วเราก็จะหา way ในทางที่แบบ plan ที่จะมาเองนะคะ อย่างเช่นวันก่อนนะเราก็แบบว่าแค่คิดว่าเราอยากมาส่องสัตว์ในซาฟารีนะเราก็ไปเลยไปหาข้อมูลนั่นนี่นู่น ปรากฏว่าก็คือสามารถมาจองได้เลยนะคะ walk in มาได้เลยที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ ก็จะมีค่าบริการเหมารถอยู่รอบละ 600 บาทนะคะ ก็คือรอบหนึ่งประมาณ 50 นาทีนะคะ หรือว่าถ้าเราโชคดีมีคนมาจอยก็สามารถหารกับนักท่องเที่ยวคนอื่นได้เลยนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีค่าเช่าเต็นท์ซึ่งลานกางเต็นท์ที่เราไปกางเมื่อคืนนี้ก็จะเรียกว่า ลานกางเต็นท์ลำตะคองนะคะ ก็สามารถมากางเต็นท์ได้เลยนะ anyway ก็คือใครที่จะมาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ก็ควรมาก่อน 6 โมงนะ มาเพื่อแบบลงทะเบียนการดูส่องสัตว์ แล้วก็ มาลงทะเบียนในการแบบตั้งแคมป์นะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยประมาณ 7 โมงเช้าตรงผาตอมใจลานข้าวไข่เจียวก็จะเปิดนะ ซึ่ง anyway ก็จะขอบคุณ Volvo Thailand มาก ๆ นะคะสำหรับรถ EX30 Cross Country คันนี้ในการที่ให้ฝ้ายขับรถมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการมีรถที่ดีสักคันหนึ่งที่เราสามารถไว้ใจได้ แล้วก็ตรงกับ character การใช้ชีวิตของเราอ่ะ มันก็ทำให้ชีวิตของเราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ หมายถึงแบบอย่างเช่นปกติเราฝ้ายเป็นคนขับรถซีดานเนาะคันเตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่ค่อย จะมั่นใจถ้าเกิดว่าจะขับรถของตัวเองมานะคะ เพราะว่ารู้สึกแอบกลัวนิดนึงด้วยความที่แบบเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยแล้วรถก็ค่อนข้างจะมีอายุนะคะ เราก็เลยได้ตัว cross country มาเราก็แบบรู้สึกอุ่นใจด้วยความที่เขาเป็นแบบรถ crossover เป็นซีดานที่ยกสูงขึ้นมาด้วยก็ใช้งานง่าย ทั้งในเมืองแล้วก็ออกต่างจังหวัดนะคะ ช่วงล่างอาจจะมีความแบบ เขาปรับให้นุ่มขึ้นแล้วนะจากที่ไปอ่านรีวิวแต่ว่าฝ้ายก็ว่าเขาแอบคล้ายแบบพวกมินิตัว R56 อยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งข้อดีของการที่รถเขาแบบมีความอาจจะแบบว่ามีความกระด้างคล้ายๆตัวมินิ R56 ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทำให้เกาะถนนมากขึ้นนะคะ ด้วยไซส์ที่เขาก็เล็กกระทัดรัดน่ารักเหมาะกับผู้หญิงคนสองคนหรือว่าทีมที่เป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับการแบบออกทริปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้เราก็ ได้มานั่งชาร์จแบตอยู่ในรถสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อดีของการใช้รถไฟฟ้าที่เป็น crossover SUV นะ ก็คือชัดๆเลยคือเรามาเที่ยวที่เขาใหญ่ใช่ปะแต่เราจอดรถไว้ดูแมพอะไรเงี้ย ด้วยความที่รถเขามันเงียบมากนะคะ มันก็ทำให้แบบสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆแบบน้องลิงนะคะ แบบมาข้างๆรถเราแบบที่เขาไม่ตกใจนะ ก็แบบ มันเป็นข้อเล็กๆน้อยๆแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นมิตรกับธรรมชาติดีเหมือนกันนะคะ Anyway ก็เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ที่ฝ้ายตั้งใจทำให้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย